K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ เช้าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ท่านครับวันนี้ประเด็นใหญ่สำคัญที่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกัน เป็นกรณีเร่งด่วนทันทีทันใดนะครับ ก่อนจะเข้าประเด็นผมขอนำเสนอข่าวรอบวันสักสองนาทีนะครับ เรื่องแรกนั้นเป็นข่าวที่เพิ่งออกมาเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ ปรากฏนายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการโยกย้ายข้าราชการเปลี่ยนใหม่จำนวนมาก เริ่มจากมีการแต่งตั้งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี มีการแต่งตั้งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมป่าไม้ ตรงนี้มันเป็นปกติของการที่มีรัฐมนตรีใหม่มาประจำกระทรวง เป็นการที่สามารถโยกย้ายได้อะไรต่างๆตามเหตุตามผลแต่ความผิดปกติ มันอยู่ตรงที่ว่า ในการโยกย้ายผู้อำนวยการกรมผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาตินะครับ มันจะมีอยู่ทุกจังหวัด เป็นผอ.จังหวัด การนี้นายสุชาติได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนใหม่จำนวนมาก ไม่ใช่ธรรมดามากในที่นี้หมายถึง สิบ กว่าจังหวัด ตรงนี้มันจะไปสอดคล้องกับที่เราเคยคุยกันในลักษณะที่ว่า กลุ่มรัฐบาลนี้เน้นในการวางตัวงานตัวบุคคลข้าราชการจุดสำคัญต่างๆ ไว้สำหรับขับเคลื่อนงานซึ่งเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับ หากบุคคลที่ถูกวางตัววางตำแหน่งนี้ มีความคิดที่ไม่ยอมทำตามนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่มาบริหารประเทศชาติชุดใหม่นะครับ ยกตัวอย่างให้ดูว่าหากไม่มีการทำตาม มีการขัดขืนอย่างนี้ครับ ไปไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นการปูทางชัดเจนแล้ว กระจายกันลงไม้ลงมือทำสิ่งนี้โดยตรงหมายความว่าต่อให้ไม่ต้องเป็นรัฐบาล ไม่ต้องชนะเลือกตั้ง ก็สามารถสั่งการทำงานได้ในภายใต้ความคิดของตนเองที่อยากให้ทำนะครับ สมมุติว่ามีการควบคุมสั่งการได้เป็นคนของตนเองจริงๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่าน ต่อมาก็เป็นเรื่องของท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ให้การต่อนักข่าวให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่มีสสเลือดไหลไม่หยุด ท่านว่าบัดนี้คงจะหยุดไหลได้แล้วมั้งว่าอย่างนั้นนะครับ บอกว่าสสที่จะ ได้มาต่ำร้อยเลิกพูดได้แล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องได้มากกว่านั้นนี่คือคำพูดของท่านสมศักดิ์ และท่านยังได้แจ้งความคืบหน้ากรณีที่ ร่างพระราชบัญญัติอสม อาสาสมัครสาธารณสุขใช่ไหมครับ ประจำหมู่บ้าน บอกว่ามีความคืบหน้าไปมากแล้วอาจจะเป็นข่าวดีเร็วๆนี้ จะเป็นการที่ทำให้ตำแหน่งอสมนั้น เป็นที่มีจุดมั่นคง นะครับ มีตำแหน่งที่ติดตัวเป็นอย่างเป็นทางการนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็ เป็นสิ่งดีๆที่ท่านได้ผลักดันนโยบายนี้ในขณะที่ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านครับคดี ความต่างๆที่ผมยกขึ้นมาวันนี้ มันมีข้อ ที่ไม่ปกติขึ้นมาหลังจากเมื่อคืนนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมเอ่ยถึงที่พวกเรา ทราบเหมือนกันในภาพข่าว กรณีที่ มีการ ให้ข่าวจากปปช.ว่า ขณะนี้ การพิจารณาสำนวนต่างๆได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วต่อกรณีของ การที่สส หลายพรรคการเมืองในยุคของรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสิน ยืดยาวข้ามมาจนถึงยุคของนายกแพทองธารชินวัตร ว่ามีการโยกงบ ประมาณซึ่ง เอางบจากอีกที่หนึ่งโยกย้ายไปเพื่อจะให้กับ โครงการนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นแหละครับ เขาบอกว่ามันเป็นการผิดกฎหมาย รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ ซึ่ง มันก็จะประกอบด้วยหลายพรรคการเมืองและสสหลายคนแทบจะทั้งสภาใช่ไหมครับ ที่เราปรากฏ พบในหน้าจอข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตดูนะครับพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย พลังประชารัฐขณะนั้นก็เป็นรัฐบาลร่วมกันรวมไทยสร้างชาติ ชาติไทยพัฒนา นะครับ ซึ่งเริ่มมาจากยุคนายกเศรษฐา ว่ากันว่านี้ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ พิจารณาสำนวนเสร็จหมดแล้ว จ่อที่จะชี้มูลในปลายเดือนธันวาคมว่ากันอย่างนั้น มันก็ไม่แปลก ในจุดนี้เราเคยเห็นกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ บอกว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดกลุ่มพรรคการเมืองที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้ มีการถูกลงโทษเป็นไปในทางที่ไม่ดี เขาบอกว่ามันจะมีสสอยู่บางคนที่รอดจากกลุ่มนี้ไปได้ เบื้องต้นที่ผมเช็คมาประกอบด้วยนะครับ จะด้วยประการใดเจตนาใดไม่ทราบแต่สสที่ไม่ได้ร่วม ในการโหวตในวันนั้น โหวตนี้คือโหวตให้ เป็นมติผ่าน สามารถเอางบประมาณตรงนั้นมาดำเนินการเร่งด่วน ตรงนี้ได้นั่นแหละครับ ก็คือ พี่น้องสสที่ร่วมโหวตแต่ เขาบอกว่ามันจะมีคนที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมในวันนั้นยกตัวอย่างเช่น สสจิราพร สสสุดาวัน นายอนุทิน ชาดา พลเอกประวิตร ร้อยเอกธรรมนัส แล้วก็ท่านหัวหน้าวราวุธ สสสุชาติชมกลิ่น พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง บุคคลที่ผมเอ่ยมานี้เป็นกรณีที่ หากมีการลงโทษ มีการตัดสินชี้มูลไปในทางที่ไม่ดี ในช่วงที่ว่านี้ บุคคลกลุ่มนี้จะไม่ได้มีส่วนในการรับผิดด้วยใช่ไหมครับ เนื่องจากเป็นสสที่ไม่ได้เข้าร่วมในการโหวตในวันนั้น เอาละครับตรงนี้ไม่ใช่ความผิดปกติที่ผมจะมาคุยกับท่านวันนี้คือ มันมีการพูดคุยกันอย่าง เป็นกระแสมาแรงทีเดียวในกลุ่มไลน์ของ เหล่านักการเมืองต่างๆ เขายกขึ้นมาว่า สิ่งนี้มันสอดคล้องกับ การที่พวกเราเคยคุยกันเช่นกันก็คือ มันมีพรรคการเมืองมากด้วยอำนาจบาตรใหญ่ ที่กำลังมองอยู่ว่า หากการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ มองดูความเป็นไปได้แล้ว ไม่น่าจะ ได้รับคะแนนมากมายสมควรที่จะได้เข้ามาเป็นรัฐบาล อาจจะมีการเล่นเกมอื่นเนื่องจาก กลุ่มพรรคการเมืองที่ว่านี้ มีอำนาจในด้านขององค์กรต่างๆนะครับ ซึ่งที่เขาคุยกันอย่างหนาหูในกลุ่มไลน์ที่ว่านี้ตลอดระยะเวลาทั้งคืนนะครับ กรณีที่ว่าที่ผมพูดมาสักครู่นี้การที่ปปช.จะ ลงดาบ โดยการยกม หนึ่งสี่สี่ นี้ มาเป็น เครื่องมือฟาดฟันนักการเมืองแต่ ครั้งนี้มันไม่ใช่เป็นการไปจัดการกับทุกพรรคการเมือง ที่ว่ามาสักครู่นี้ เมื่อสักครู่นี้มันก็คือถ้าเกิดลงโทษ หมายความว่าสสและพรรคการเมืองทั้งหมดนั้น หายไปหมดใช่ไหมครับ โดนตัดสิทธิ์โดนอะไรไปหมดใช่ไหมครับ แต่ขณะนี้ มีแนวโน้ม ที่ว่า อาจเป็นการพิจารณาโดยตรงต่อพรรคเพื่อไทยในฐานะ เป็นพรรคแกนนำและ พรรคเจ้าของนโยบาย ส่วนเหตุผลของคนอื่นๆในพรรคอื่นที่โหวตนั้น กล่าวว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคร่วมรัฐบาล อาจจะออกทางนี้ว่าอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ผมจึงได้ยกสิ่งเหล่านี้มาคุยกับท่าน มีหนำซ้ำข่าวจากปปช.ยังมีการระบุถึง กรณีที่นายกอิงแพทองธารชินวัตร ที่ถูก ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยออกมาแล้ว จนต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เรื่องของคลิปเสียงฮุนเซนที่หลุดมานั่นแหละครับ ตอนนี้ปปช.ยังไม่ได้ยกทิ้งยังไม่ได้ตัดจบนะครับ มีการบอกว่า เรื่องนี้ก็สรุปสำนวนเสร็จแล้วเช่นกัน กำลังจะพิจารณาเร็วๆนี้ว่า จะชี้มูลไปทางใดว่าเป็นคดีอาญา ในหมวดของความมั่นคง หรือ จะพิจารณา ในทางที่เป็นการผิดจริยธรรมอันร้ายแรงเห็นไหมครับ มีแต่สิ่งดีๆใช่ไหมครับ บอกว่า กรณีของชั้นสิบสี่ด้วยนะครับ มีการพบตัวละครใหม่ กำลังจะเริ่มต้นสอบสวนต่อไปท่านเห็นไหมครับ ตรงนี้ มันทำให้สอดคล้องกันกับการที่เราเคยคุยกันมาทุกวัน ผมไม่ทราบว่ามีใครคุยลักษณะนี้หรือไม่แต่ ผมมองแบบนี้วิเคราะห์แบบนี้และผมคุยกับท่านมาแบบนี้ อยู่ทุกวัน ว่าบุคคลกลุ่มนี้เร่งมือที่จะจัดการ ให้ได้อย่างราบคาบและรวดเร็วที่สุด มันเป็นเหตุเป็นผลที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ไหมครับ จากการที่ พวกเราสบายใจเนื่องจากเห็นข่าวมานานแล้ว เอาละถึงแม้ว่าจะมีการจัดการตัดสิทธิ์ยุบพรรคการเมืองเหล่านี้ที่ใช้มหนึ่งสี่สี่มานี้ กรณีโยกงบไปใช้จ่ายในโครงการเงินหมื่น ถ้าเกิดมีการทำโทษ มันก็ต้อง จบ ไปด้วยกันโดนด้วยกันหมดมันจะเป็นไปได้อย่างไร เนื่องจากมีพรรคใดพรรคหนึ่งที่ สำคัญอยู่ในรัฐบาลนั้นร่วมกันใช่ไหมครับ เราจึงมองว่าทางปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าที่จะ มี มติหรือมี ผลสรุปสำนวนที่จะชี้มูลไปในทางที่ไม่ดีใช่ไหมครับ พอมันมาเกิดแบบนี้มันก็ยิ่งชัดแหละครับ ว่าการที่จะเอาให้ได้มันก็ เป็นลักษณะการปฏิบัติการเดียวกันอยู่แล้ว ส่วนกระแส ที่ค่อยๆปล่อยออกมานี้ มันจะเป็นการ ผ่านกระแสสังคมไปได้อย่างไรหรือไม่ เราก็จะได้ติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆเลยครับ ไม่ได้เกินความคาดหมายสำหรับวิธีการ และเป้าหมาย สิ่งที่เขาต้องการที่จะ ให้สำเร็จก็คืออย่างไรก็ช่างเขาจะต้องได้เป็นผู้นำรัฐบาลในการจัดตั้งครั้งต่อไป คือได้สสมากที่สุด นะครับ มันจะ อาจจะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นก็ได้ ผมมองอย่างนี้ แล้วก็ให้จับตาดูกรณี สี่สิบสี่ สส ก้าวไกลในขณะนั้น ปัจจุบันอยู่ในพรรคประชาชนกรณีคดีความมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าจะ มีผลออกมาอย่างไรอีกตรงนี้ก็สำคัญ เป็นการสอดคล้องกันทั้งหมด แต่ถ้าว่าในขณะเดียวกันเมื่อวานตอนค่ำก็มีข่าวเช่นกันว่า ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการติดต่อให้ ผู้ร้อง ไปรับเอกสารคืนก็คือกรณีที่มีบุคคลไปร้อง ให้ช่วยพิจารณาตรวจสอบ การที่นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ได้เอาที่ดิน เป็นทางสาธารณะ ที่ตำบลขนงพระปากช่องโคราชมาเป็นรันเวย์ ทางลงเครื่องบินส่วนตัวของตนเอง ให้ช่วยพิจารณาหน่อย ปรากฏว่า ศาลได้ติดต่อให้ผู้ร้องมาเอาเอกสารคืนทั้งหมด บอกว่า ขั้นตอนยังไม่ครบถ้วน ซึ่งกรณีนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งรอบ จากที่พี่นิยมนพรัตน์ ไปยื่น แล้วเขาไปกระทำตามขั้นตอนอื่นๆแล้ว ขณะนี้ไม่ทราบว่า ยังเหลือขั้นตอนใดอีกผมจะนำมารายงานครั้งต่อไป รอบนี้มันออกมาดึกดื่นก็เลยยังไม่สามารถที่จะเช็คข่าวโดยละเอียดได้นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์ขอให้ท่าน พักผ่อนสบายๆฟังข่าวข่าวบ้านเมืองไปนะครับ วันนี้ผม ขออนุญาตที่จะ เรียกร้องกับท่านว่า พวกเราช่วยกัน เหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กันและ ดูสอดส่องดูแลความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด มันเป็นการที่เปลี่ยนแปลงเกมได้ตลอดเวลา สถานการณ์บ้านเมืองมันไม่สู้ดีหรอกครับ เรารู้กันอยู่ว่าฝ่ายที่ต้องการจะได้เปรียบ ฝ่ายที่ต้องการจะเอาชนะด้วยทุกวิธีการมันมีอยู่ หากเขามองแล้วจะไม่ได้เป็นไปตามคาดที่เขาหมายการไว้ มันสามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เนื่องจากบุคคลกลุ่มนี้มีอำนาจมากมายกว่ากลุ่มพรรคการเมืองปกติทั่วไปนะครับ สิ่งเหล่านี้หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์อยู่บ้าง กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านเสพข่าวสารอย่างมีสติ ในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลายมากกว่าข่าวจริง K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ขอบพระคุณมากครับ